สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ แอดมินมาพร้อมกับ Harley Davidson Fat Bob ค่ะลูกค้า คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า สเปค MLY เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic นะคะ เลขไมล์คันนี้น้อยมากค่ะ เลขไมล์นะคะเพียง สามพันหกร้อยสามสิบสอง ไมล์เท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson Fat Bob คันนี้นะคะลูกค้าสเปคของตัวรถนะคะก็เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ สเปค MLY ค่ะ เครื่องยนต์นะคะ หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic ค่ะลูกค้า หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี นะคะ ของแต่งคันนี้ค่ะ ของแต่งดีใช้ได้เลยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ท่อเป็น Sawicki นะคะ กรอง TRASK ค่ะ คันนี้จูน Direct Tune นะคะ ชุดโม่งค่ะ เป็นชุดโม่ง Sharknado นะคะ ชุดโม่งหล่อมากๆเลยนะคะ ชิวหน้า Somsong นะคะ แคชบาร์ Somsong ค่ะ เบาะ Clubstyle Sissy Bar HD นะคะ ตุ๊กตาค่ะลูกค้าเป็นของ KRAUS นะคะ บวกกับแฮนด์ FLY ค่ะ สูงรวมกัน สิบสอง นิ้วนะคะ ท้ายสั้นแต่งค่ะ คันนี้ของแต่งดีเลยนะคะ ของแต่งแบรนด์เนมค่ะ คันนี้นะคะหล่อๆเลยค่ะ ชุดโม่ง Sharknado นะคะ แล้วก็รับกับไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี สี่เหลี่ยมแบบนี้ หล่อๆเลยค่ะลูกค้ารถปี หนึ่งเก้า นะคะ ใส่หัวเทียนสีแดง Screaming Eagle ค่ะ สำหรับ Fat Bob นะคะ ตอนนี้นะคะ ตามหากันอย่างแรงทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจต้องรีบติดต่อมาเลยนะคะ ลูกค้ารับรองว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะสำหรับราคาค่าตัวของคันนี้นะคะ ตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมค่ะ ลูกค้าที่สนใจโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ